สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่งานของดีของเด่นสกลนครนะคะ ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งหน้า Sunee ซูเปอร์มาร์เก็ตของ Sunee Tower ของเราค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายนวันอาทิตย์หน้านั่นเลยนะคะ และวันนี้เรามีอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำให้กับลูกค้าที่ผ่านทางเพจของ Sunee Tower ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะตอนนี้ใครที่ถือโทรศัพท์อยู่ค่ะ เข้าไปในเพจของ Sunee Tower นะคะ เข้าไปเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ร้านนี้มุกสกลผ้าคราม เขามีของดีมาแจกด้วยนะคะ ชาวโซเชียลเฉพาะชาวโซเชียลเท่านั้นเลยค่ะ วันนี้มีแจกกระเป๋า โอเคอ่ะเสียงใช้ได้เลยนะเข้าไปแล้วกด Like กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้รางวัลต้องกด Like กดแชร์ก่อนเท่านั้นนี่เป็นกติกาของเราหลังจากนั้นก็เดี๋ยวค่อยมา ชิงรางวัลกันด้วยคำถามสุดโหดหินของเราในวันนี้ จะโหดขนาดไหนวันนี้อยู่กับเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเจียวเจียว
ค่ะชื่อเจียวค่ะ
ใช่ไหมคะ น่ารักมากเลย วันนี้ร้านมุกสกลผ้าครามเราเนาะร้านมุกสกลมาจากไหน
มาจากอากาศอำนวยสกลนครค่ะ
ตำบลอากาศอำนวยอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครใช่ไหมก็ถือได้ว่ามาไกลเลยทีเดียวนะ
ใช่ค่ะ
เดินทางข้ามแม่น้ำโขงมาทีนี้มาถึงอุบลราชธานีตรงนี้ แล้วก็มีของดีมาฝากให้กับชาวอุบลราชธานีด้วย
ใช่ค่ะ
สินค้าของเราที่เป็นแบบหลักๆ signature ที่ขายดีในงานนี้มีอะไรบ้างจ๊ะน้องเจียวเจียวแนะนำหน่อย
ก็มีเป็นเสื้อยอดฮิตของร้านเราเลยนะคะ เป็นเสื้อเซลล์สองร้อยใช่ค่ะ
นี่เลยใช่ไหม
เหมือนที่พี่นุ้ยใส่
นี่จะบอกให้ว่าที่พิธีกรใส่ทั้งหมดทั้งมวลนี้กล้องไล่มาจากตั้งแต่ตาตุ่มไปจนถึงหัวเลยนะคะเนี่ยศีรษะเลยค่ะ เป็นชุดจากมุกสกลผ้าครามได้ขอบคุณด้วยนะคะ อุดหนุนไม่ได้ค่ะให้ฟรีนะอุดหนุนเรียบร้อยแล้วชุดน่ารักมากเลยแม่มาดูเลยของจริงเนี่ยยังมีอีกหลายตัวเลยนะคะ อยู่ใน ตรงนี้ค่ะ ราคาตัวละสองร้อยใช่ไหมแต่แต่แต่ ดูป้ายก่อนจ้ะดูป้ายก่อนจ้ะ คนละครึ่ง
ใช่ค่ะ มีคนละครึ่งด้วยค่ะ
มาใช้ได้เลยถ้าตัวละสองร้อยครึ่งเดียวก็จ่ายร้อยเดียวเองนะ
ใช่จ่ายแค่ร้อยเดียวค่ะ
เหมาเป็นโหลเลยจ้ะถูกมากนะคะเนี่ยเดี๋ยวให้น้องเจียวหยิบมาให้ดูหน่อยสักแบบตัวสองตัวที่แบบขายดีนะสีอะไรบ้าง มันจะมีแบบสีครามใช่ไหมแบบเนี้ย
ส่วนมากลูกค้าก็จะชอบเป็น original เป็นครามใช่ค่ะ
อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้คล้ายๆเป็นคอวีนิดนึงเนาะเป็น original แบบสีแบบสีครามไปเลยหรือจะเป็นสีชมพู
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าสดใสหน่อยก็เป็นย้อมชมพูกับคราม
นี่สาวสาวสาวๆจะชอบอะไรแบบสีแบบนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมที่ใส่ได้นี่ตัวละสองร้อยนะ ไม่ว่าจะไซส์ไหนก็ตามนะไซส์เล็กไซส์ใหญ่สองร้อยหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะเอ็ม แอลเอ็กซ์ แอลค่ะเซลล์สองร้อยทุกตัว
นี่แล้วก็อยู่ที่หุ่นอยู่ที่หุ่น อันนี้อยู่ที่หุ่นอ่ะกล้องเราตามลงมานี่สวยจังเลยอ่ะตัวนี้ตัวนี้ก็สองร้อยใช่ไหม
อันนี้จะเป็นงานใหม่ร้านเรานะคะ เป็น Eco Print ค่ะ ปริ้นจากใบไม้
จ้า อ๋อนี่เอาไป
ตัวนี้สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
เอาใบไม้มาทับหรอวิธีการก็จะเป็นใบไม้แล้วก็ราคามันก็จะแตกต่างไปหน่อยนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วก็
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะ เสื้อยืดของร้านเราก็จะรับประกันเลยค่ะ เพราะว่าเอามาใช้ก่อนเนาะว่ามันหดมันย้วยอะไรไหม
จ่ายคนละครึ่งได้แต่เนี้ยนี่ดูกางเกงดูกางเกงกางเกงเขาจะมีแบบเขาเรียกว่าทรงกางเกงกลาง
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นขายาวค่ะ
ใช่ไหมตัวเนี้ย เป็นขายาว
ใช่ค่ะตัวนี้รุ่นเป็นเป็นรุ่นขายาวมีกางกางเกงกลางข้างใน
ประมาณแบบแปดนิ้วไหม มาเนี้ยนะคะเนี่ยก็จะมีแบบหลายแบบนะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านนี้ก่อนนะคะก็จะมีหลายแบบเลยมามางานเนี้ยก็รู้สึกว่าของใหม่จะมีเยอะเลยเนี่ยจะมีชุดแบบนี้ด้วย
ค่ะ อันนี้เป็นมินิเดรสค่ะ อันนี้ลูกค้าก็ชอบเยอะเหมือนกัน
เก๋ๆนะแล้วก็ทางด้านโน้นจ้ะเดี๋ยวจะเก็บมาให้หยิบมาให้กล้องดูหน่อย เนี่ยอันนี้จะเป็นแบบทรง
ตัวนี้จะเป็นเสื้อแบบทรงผู้ชายผู้หญิงใส่ได้ค่ะ เป็นยูนิเซ็กเนาะ เป็นทรงจังโก้ค่ะ แล้วก
ผ้าแต่แบบว่าใส่สบายๆเบาๆอ่ะเหมาะกับหน้าร้อนบ้านเรา
็ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เหมาะกับคนที่หาแบบเสื้อใส่ทำงานเนี่ยนะคะ เป็นย้อมครามแท้เลยค่ะ
อ่า
เป็นสีเข้ม
ย้อมครามแท้ๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะเป็นสีเข้ม
นี่ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบโดยประมาณนี้เนาะ
มางานนี้ก็มีราคาพิเศษค่ะ ลดได้
เออนี่คือใครตามมาจากไลฟ์อ่ะเนาะใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ในวันนี้ ตามมาจากไลฟ์ของเพจสุนีบอกน้องเจียวเลยเดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษ
ได้ได้ค่ะ บอกบอกได้เลย บอกแม่ค้าได้เลย
พิเศษไม่พอนะคนละครึ่งอีกนะเออใช่ไหมลดแล้วลดอีกเนาะ
ใช่ค่ะลดแล้วลดอีกใช่ค่ะ
เอออ่ะเข้าไปข้างในนะคะ
ไม่ต้องไปซื้อไกลถึงสกลนคร
มาเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในนี่ กางเกงกางเกง
ค่ะ อันนี้เป็นกางเกงขาสั้น
อ่ะหยิบมาเลยจ้ะ บางตัวสองตัว
ตัวนี้เป็นขากลางที่ที่ร้านเราเรียกกันนะคะ อันนี้ก็ยอดฮิตของลูกค้าเหมือนกัน
เนี่ยจะเป็นแบบออกสี
ใส่สบายค่ะ
สีม่วงสีชมพูเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ตัวนี้จะสั้นๆหน่อย
ตัวนี้ขาสั้น
สาวๆชอบ
ใส่แมทกับเสื้อยืดอะไรอย่างนี้ก็น่ารักน่ารักค่ะ
น่ารักดี
ใส่ออกข้างนอกได้ไปเที่ยว
กางเกงกางเกงแบบประมาณนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
รุ่นนี้สองร้อยค่ะ
สองร้อยถ้วนเลยเท่าเสื้อเลยเนาะเสื้อก็สองร้อยนี่สองร้อย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะรุ่นนี้จะ
ก็คนละครึ่งก็จ่ายสองร้อย
จัดจัดโปรพร้อมกัน
งงไหม
ราคาเดียวกัน
แต่จะเชียวแล้วงง มาเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน มาชมร้านมาชมร้าน มุกสกลผ้าครามนะจ๊ะอ่ามุมทางด้านนี้กางเกงกลาง
ค่ะ กางเกงกลางเหมือนที่
นี่จะเป็นออกลักษณะนี้นะคะกางเกงกลาง ของเรามีกระโปรงได้ไหมอ่ะ
กระโปรงมีค่ะ
นอกจากเป็นกางเกงแล้วก็มีกระโปรงนี่ไง เอานี่น้องเจียวใส่แล้วแบบพอดีเลยนะพี่ใส่นี่รักดีเลยนะ
กระโปรงเป็นรุ่น อันนี้เป็นกระโปรงยาวใช่ค่ะ
<laughs> พื้นสะอาดเลยนะถ้าพี่เจวันใส่นะ
รุ่นนี้ก็เป็นแบบแบบสั้นขึ้นมานิดนึงค่ะ
อื
มีหลายแบบมีสีคราม
มนี่เนาะ
มีย้อม ย้อมชมพู
ถ้าแบบเป็นเป็นกระโปรงแบบนี้ราคาจะประมาณเท่าไหร่
กระโปรง สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ มีซับในเรียบร้อิยค่ะ
สี่ร้อยห้าส บ อ่ะก็คนละครึ่งจ่ายไปใครมีก็มาใช้
ใช่ค่ะ
คุ้มมากๆนี่นะคะอ๋อมีซับในให้ด้วย
มีซับใน
นี่ลูกค้ามีซับในด้วยนะไม่ต้องโกโปนะจ๊ะ
แล้วก็มีเป็นชุดมินิเดรส
ชุดอะไรนะคะ
มินิเดรสเป็นเป็นเดรสตัวตัวสั้นค่ะตัวเล็ก
มินิเดรส ที่แบบว่านิยมอยู่ในตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นวีหน้าวีหลัง
อันนี้ทรงแบบชาวดอยนะ
ใช่ค่ะ
ตัวเนี้ย แล้วก็สี่ร้อย
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบลดได้ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบเนาะทรงประมาณนี้ นี่ค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นเสื้อคลุม
อ๋อนี่นี่นี่เสื้อคลุมแบบสไตล์ญี่ปุ่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็เก๋ดีเนาะตัวเนี้ย
อันนี้เป็นเป็นตัวสั้นแล้วก็
เสื้อคลุมแบบนี้ราคาอยู่ที่
ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
โอ้ไม่แพงนะร้านเนี้ย
แล้วก็อันนี้เป็นตัวตัวยาวลงมา
ปกติ ปกติเสื้อคลุมแบบเนี้ยมันจะโอ้เกือบเกือบพันนะ
ใช่ค่ะ
เกือบพันเลยนะ
ของร้านเราราคาเบา
นี่ก็ราคาพิเศษมาก สำหรับร้านนี้นะคะมีกางเกงกล้วยด้วยเหรอจ๊ะกางเกงอะไรนะกางเกงเลอ่ะ
ๆกางเกง กางเกงเลมีค่ะ
เออในผู้ชายชอบใส่เวลาไปทะเล
สำหรับคนที่ชอบใส่แบบ
นี่
สบายๆอยู่บ้านมัดเอ่วค่ะ
ใช มัดยุ้มได้เลยอ่ะสบายมาก
ใช่ แล้วก็มีทรง กางเกงม้งค่ะ
อ๋อนี่พิเศษเลยสามร้อยห้าสิบมีลดพิเศษอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะนี่เป็นทรงแบบคล้ายๆของดอยเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทรงเนี้ยเหมือนแบบ
เกงแมว
ชาวมงชาวเขาอะไรเงี้ย ราคาพิเศษอ่ะมีไซส์เล็กไหมอ่ะอยากได้
ไซส์เล็กพี่นุ้ยนี่คง
<laughs> เดี๋ยวพิธีกรค่อยมาอีกทีนึง
สั่งตัดเลย
อ่ะเดี๋ยวฝั่งนี้นะคะมาดูฝั่งนี้ต่อ อันนี้เป็นเป็น
อ๋ออันนี้เป็นเป็นผ้าทอมือค่ะอันนี้ก็อีก
สุดท้าย เป็นผ้าฝ้ายแล้วก็ย้อมคลั่งใช่ไหมจ๊ะลงโคลนลงโคลน
ย้อมครามแล้วก็
ย้อมคลามแล้วก็หมักโคลน
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ไปมัดหมี่ทอมือผ้าเขาจะมีความความนุ่มหรือแบบ
เนี่ยมันจะทำให้มันนุ่ม อืมเนี่ยเราสัมผัสได้เลยนะคะมันจะนุ่มมาก
ความพลิ้วเพิ่มขึ้น รุ่นนี้จะเป็นเอ่อกระโปรงป้ายค่ะยอดฮิตของร้านเรา
อ๋อ ราคาราคา
เอวเล็กใหญ่ตัดได้
ราคาอะไรจ๊ะ
ราคาพันหกร้อยบาทค่ะ
พันหกพันหกก็โอเคแล้วเพราะว่ามันเป็นผ้าฝ้าย
อันนี้ pattern design ก็จะจะเย็บยากนิดนึงค่ะก็เลย
แท้
ใช้ผ้าเยอะด้วย
อืม
ค่ะ
คืออันเนี้ยใครจะแบบว่าเอวเท่าไหร่ก็ได้ก็สามารถที่จะแบบพับได้รอบเอวได้เลยใช่ไหมคะตามนั้นเลยแหละ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะนี่นี่ยังมีอ c เซสซอรี่ทางด้านนี้อีกนะคะเดี๋ยวกล้องตามมาหน่อยเผื่อใครอยากได้กระป๋องกระเป๋าอะไรเงี้ยเนาะไว้ใส่เพิ่มเติมเวลามีเสื้อแล้วก็ต้องมีแบบกระเป๋าใส่ของบ้างนี่เป็นย่าม
อันนี้เป็นย่ามใช่ค่ะย่ามแบบ
นี่ น่ารักจังเลยย่ามเท่าไหร่อะคะ
สายสั้น ตัวนี้ วันนี้มาเซลล์สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบเอง
ใช่ค่ะงานรอบที่แล้วหนูขายสามห้า
แต่ฉันจะได้เสียเงินแล้วเนี่ย <laughs> ฉันมีคนละครึ่งฉันได้เสียเงินแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะใช้คนละครึ่งได้เลย
น่ารักจังเลยอ่ะ
ลดแล้วลดอีก
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า
มาจัดโปรให้ลูกค้า
ถุงเงินใช่ไหม
อันนี้ถุงเงินค่ะถุงเงินผ้าคราม
อันนี้หรือเปล่าที่เป็นรางวัลน่ะใช่ตัวนี้ไหม
ตัวนี้หรือว่าจะมีอีกรุ่นหนึ่งค่ะ
หรอเอามาแจกเลยดีกว่าไหม
ได้ค่ะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยให้เลือก
เนาะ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  อ๋อตัวนี้เหรอ นี่ค่ะ
อันนี้เป็นทรงใหม่ค่ะเป็นแบบเป็นสูงขึ้น
อื
ใช่
ม อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ อันเนี้ยกระเป๋าถุงเงินเนี้ยราคาคือเราขายที่ร้านเท่าไหร่จ๊ะ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยเอง แล้วเอาคนละครึ่งมามาใช้ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวกล้องเราออกมาข้างนอกที่เดิมที่เดิม เดี๋ยวเราจะแจกของและแจกของในช่วงท้ายนะ <laughs> ยังไงเนี่ยตากล้อง <laughs> มุมมุมพิเศษมุมพิเศษนี่นะ นี่ตอนนี้มีคนดูอยู่ประมาณสามท่านแล้วสามท่านนี้เนี่ย
เยอะมากเลย
เยอะนี่เยอะที่สุดเลยนะจริงๆตั้งแต่ไลฟ์มา <laughs> ขอบคุณนะ เราจะแจกรางวัลแล้วนะ แจกฟรี แจกฟรีเลยนะจ๊ะไม่ต้องเอาเงินเอาอะไรมาซื้อเลย
ใช่ค่ะ
แค่อันดับแรกก่อนกดไลค์กดแชร์ที่เราไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้ กดก่อนนะ ถ้าตอบคำถามยังไม่กดไลค์กดแชร์ถือว่าสละสิทธิ์นะ ผิดกติกาไม่ให้นะคะ แล้วลำดับต่อไปใครอยากได้ เอ้าเหลือคนเดียว เอ้าอะไรอะคืออะไรไม่อยากได้หรอ เนี่ยเราจะแจกนี่นะ แจกกระเป๋าถุงเงินราคาสองร้อยนะคะ ใบนี้แจกฟรีเลยนะคะ ทุกคนเล่นได้ ถ้าดูในเพจสนีอยู่ในตอนนี้ทุกคนเล่นได้ ไม่จำกัดนะคะ ไม่จำกัดอ่ะมาแล้วสองขอบคุณมาก <laughs> หนึ่งในนั้นคือฉันเอง แล้วคนนี้จะได้หรือเปล่าคุณตอบมาเลยอ่ะตอบมากดไลค์กดแชร์หรือยังสองคนนี้ฉันกดแล้วนะฉันกดแล้วนะฉันจะได้นะถ้าไม่มีใครมาแข่งนะคะอุยตายแล้วดูในกล้องสิเหมือน ทำไมฉันเหมือน <laughs> ดูสิดูสิดูสิดูความสูงแตกต่างมากเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เดินห่างๆกันนิดนึง <laughs> แจกค่ะแจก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 นี่เลย กระเป๋าถุงเงินจากร้านมุกสกลผ้าครามคำถามคำถามเดียวเลยนะใครตอบมาถูกก่อนคนแรกให้ไปเลยนะให้ไปเลยค่ะ คำถามคือ ร้านมุกสกลผ้าคราม อยู่ที่ไหนของจังหวัดสกลนคร เออ
ใช่ค่ะอยู่อำเภอไหนของสกลนคร
อยู่อำเภอไหนนี่แคบที่สุดเลยนะ ให้แคบที่สุดเลยนะอำเภอไหนใครที่ดูเราตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะจะรู้เพราะว่าเราถามแล้วแต่แรก
ขอตอบ
นี่เดินมาคืออะไรคะ
ขอตอบ
ตอบเลยเหรอคะ ลูกค้าลูกค้าเข้าไปในไลฟ์ก่อนค่ะว่ากติกาของเราต้องเข้าไปในไลฟ์ค่ะไม่ตอบไม่ได้มาตอบในสถานที่ตรงนี้นะ
ใช่ใช่
<laughs> ลูกค้าอยู่ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะบอกให้ อ่าลูกค้าไม่อยู่อีกนี่ถ้าอยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วตอบในไลฟ์ได้เลยนะได้เลยนะ
ที่เขาไปแล้ว
ตอบมาเลยค่ะสองคนที่อยู่ในไลฟ์อยู่ในตอนนี้ค่ะคุณกดไลค์กดแชร์ก่อนนะอันดับแรกกดไลค์กดแชร์ก่อนตอบถูกให้กระเป๋าถุงเงินราคาสองร้อยให้ฟรีเลยค่ะ คุณลูกค้าที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้เล่นได้ทุกคนเข้าไปในเพจสนีเลยเข้าไปในเพจสนีกระเป๋าสองร้อยบาทนี้จะเป็นของคุณทันทีนะคะแค่ตอบคำถามมาว่า ร้านมุกสกลผ้าครามอยู่อำเภอไหนในจังหวัดสกลนคร นะคะอยู่อำเภอไหน ซึ่งเราได้บอกแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ทายมาจากทายมาจากไหน มีใครไหม ไม่มีเลยอะไม่มีใครอยากได้แล้วหรอเศร้าใจเดี๋ยวใบนิดนึง อ่ะแล้วเขาให้เขาให้นำบัตรมา ให้นำบัตรมานะ นี่อ่ะกล้องซูมกล้องซูม ให้ห้าวินาทีหนึ่งสองสามสี่อะไรคะกล้องมัวเหรอคะกล้องมัวเหรอคะเห็นไหมคะนี่มันเกินห้าวิแล้วนะเห็นไหมเห็นไหมมันไม่ชัดมันมาซูมฉันคนเดียวมานี่เอาอีกเอาอีกหนึ่งสองไม่ได้ไม่สามารถที่จะอ้าใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วนี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะอยู่อำเภอไหนของจังหวัดสกลนครก็ตอบมาค่ะตอบมาค่ะให้แค่นี้อ่ะพอ นี่ นี่ช่วยมากเลยนะนี่ช่วยมากเลยนะ ไม่มีใครตอบมาเลยเหรอตรงเนี้ยอ่าไม่เป็นไรเราทิ้งท้ายคลิปไว้นะคะใครมาตอบท้ายคลิปอ่ะตอบคนแรกเลยในท้ายคลิปที่เราจบ Live นี้นะคะแล้วทำถูกกติกาด้วยนะกด Like กดแชร์ด้วยถูกกติกาเราให้รางวัลเลยค่ะกระเป๋าถุงเงินหนึ่งใบราคาสองร้อยบาทให้ฟรีไปเลย โอ้กระดิ่งก็นะคะรู้ตัวซะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณร้านมุสกลผ้าคำด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ นำสินค้าดีๆมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าที่ดูผ่านทางไลฟ์สดของเพจ Sunee Tower นะก็ติดตามกันได้เลยเราจะมีไลฟ์สดแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะในแต่ละร้านเราก็จะมีของแจกมีคนตอบมาแล้วเหรอจริงเหรอจริงเหรอ อ๋อแต่ก็บอกมีคนตอบมีคนตอบมาแล้ว เอาเอาเข้าไปดูเข้าไปดูใครหนอใครหนอ คุณนิพาวัน คุณนิพาวันเหรอคะคุณนิพาวันยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์เลยแต่เขาตอบมาว่าอยู่อำเภออากาศอำนวยถูกไหมคะ
เฉลยเลยใช่ไหมคะ
เฉลยเลยค่ะเฉลยเขามาตอบมาแล้วเขาเฉลยเลยค่ะ
ถูกค่ะถูก
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าคุณนิพาวันไม่ใช่ว่าคุณจะได้นะตอนนี้เพราะว่าคุณยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์เลยนะคะต้องกดไลค์กดแชร์ก่อนถึงจะได้รางวัลเพราะฉะนั้นคุณนิพาวันกดไลค์กดแชร์เสร็จปุ๊บให้ไปรับคูปองรางวัลที่ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งหลังจากนั้นเอาคูปองมารับรางวัลที่ร้านมุกสกลนะคะยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะ จบเกมแต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับงานของดีของเด่นสกลนครของเราในวันพรุ่งนี้กับไลฟ์สดแจกของนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ